ในส่วนของสโมสรลูกเสืออุดรธานีค่ะ จัดงานวันคล้ายวันกำเนิดลูกเสือชาวบ้านครบรอบปีที่ 53 ค่ะ ที่สโมสรลูกเสืออุดรธานี นางคณิตาราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดลูกเสือชาวบ้านครบรอบปีที่ 53 วันที่ 9 สิงหาคม 2567 โดยมีคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี รวมไปถึงมูลนิธิส่งเสริมธรรม มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม และก็หน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชนเข้าร่วมงานค่ะ นายอภิชาติจันทราสิริธนา นายกสมาคมสโมสรลูกเสืออุดรธานีกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าขึ้นก่อนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พศ 2454 เพื่อฝึกอบรมข้าราชการพลเรือน ให้เรียนรู้วิชาการด้านทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในยามศึก และเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชนในยามสงบ พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้น ในวันที่ 1 กรกฎาคม ซึ่งถือเป็นประเทศที่ 3 ของโลกที่จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นค่ะ ต่อจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็สหรัฐอเมริกา ลูกเสือชาวบ้านเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่มีการจัดกิจกรรมทางลูกเสือก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2514 โดยการริเริ่มของพันตำรวจเอกสมควรหริกุล ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 4 ในสมัยนั้น โดยตำรวจตระเวนชายแดนได้ฝึกอบรมชาวบ้านให้รู้จักดูแลความปลอดภัยการป้องกันตัว รวมถึงการพัฒนาบ้านที่อยู่อาศัย ร่วมกันเสียสละช่วยตนเอง และก็ประการสำคัญก็คือให้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และก็การปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
รมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยาติกระจ่างแจ้งแจ่มพบตกสมัย พระช่วย ลุก ศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อ2ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ขอบคุณค่ะ นั่งค่ะ